อัจฉริยะโชว์ให้ดูชัดๆ ภาพคลิปขโมยร่างแตงโมไปจัดการ เห็นหมดใครทำอะไร วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้เดินทางไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง และย้ายจากตำแหน่งเดิมมาประจำที่ สปกตรกับนายตำรวจที่ทำคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีระพงศ์หรือแตงโมนิดา พร้อมได้เปิดภาพคลิปนาที ขบวนการสร้างหลักฐานเท็จ ลงมือจัดการกับร่างของแตงโม ทั้งนี้นายอัจฉริยะได้เผยชื่อกุนซือคนสำคัญคดีแตงโม บอกว่าเป็นพลตำรวจตรีต่อเต่า พร้อมกันนี้ยังมอบหลักฐานสำคัญให้กับนักข่าว คือภาพจากคลิปที่อ้างว่าเป็นนาทีขบวนการสร้างหลักฐานเท็จ ขโมยร่างของแตงโมไปจัดการ ในคลิปนี้จะเห็นหมดว่ามีใครทำอะไรบ้าง เป็นนาทีที่นำร่างของแตงโมไปจัดการกับใบพัดเรือเพื่อสร้างบาดแผล นายอัจฉริยะบอกว่าอยากให้ช่วยกันดูว่านี่คือสถานที่ใด ส่วนวันนี้ให้แค่ภาพนิ่งไป แต่คลิปเต็มจะเปิดให้ดูในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในภาพนี้มีร่างของแตงโมอยู่ด้วย แต่เซ็นเซอร์ไว้เผยแพร่ไม่ได้ทว่าในวันที่ เก้า นี้จะเปิดหมดทุกอย่าง ก่อนทิ้งท้ายว่าคืนนี้คุณหมอคนสวยคงนอนไม่หลับแน่ๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ทีนิวส์